อีกเรื่องหนึ่งนะคะที่ อยากจะมา เตือนกันนะคะ มาเตือนกันมาบอกเล่ากันนะคะ ว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นภายในปีนี้นะคะ ปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย ที่มันมีการเคลียร์พลังงานเข้มข้นนะคะ ของทางด้านไกอาเองนะคะ ทางด้านฝ่ายแสง ทางด้านสหพันธ์เองที่ ทำหน้าที่ที่นอกเหนือจากมนุษย์ มนุษย์ของเราเนี่ย สามารถจะทำได้นะ นอกเหนือที่ความสามารถของมนุษย์จะทำได้ นั่นคือเป็นหน้าที่ของทีมฟ้า ก็คือเป็นหน้าที่ของ อ่า ทีมสหพันธ์ที่เขาจะดูแลทางด้านเทคโนโลยีต่างๆ ที่จะคลีนเคลียร์สภาพอากาศ สารพิษสารตกค้างต่างๆนะคะ ที่มัน อ่า ยังมีการโปรยนะคะ โปรยสาร โปรย อ่า เคมเทรล โปรยสารเคมี ยังมีการ ปล่อยสารเคมีออกมา อยู่ เรื่อยๆนะคะ อยู่เรื่อยๆ แล้วก็เข้มข้นมากขึ้น แล้วก็ความถี่ในการปล่อยสารเคมีในอากาศนะคะ ก็จะ มากขึ้น ความถี่มากขึ้นด้วยนะคะ ทั้งในน้ำ ทั้งในอากาศนะคะ แล้วก็ปะปนมาในอาหาร <laughs> ซึ่งสิ่งเหล่านี้ พูดเพื่อที่จะให้เราได้ เตรียมรับมือนะคะ ไม่ได้พูดให้กลัว ไม่ได้พูดให้กังวลนะคะ แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือข้อมูลข่าวสารต่างๆ ที่จะมี มานำเสนอ ในทุกๆสื่อทั้งสื่อหลักและสื่อโซเชียลนะคะ ให้เราได้งุนงง ให้เราได้สงสัย ให้เราได้วิตกกังวลกัน ให้เราได้ สับสนนะคะ ว่าอันไหนจริง อันไหนเท็จกันแน่ แต่ส่วนใหญ่นะคะ หากว่าเราอยู่ในเส้นทางการตื่นรู้สำหรับการกรองข้อมูลเนี่ย ก็ยังใช้ใน มาตรฐานเดิมของเราคือ ข้อมูลใดที่ทำให้เราสับสนงุนงง ทำให้เราเครียด ทำให้เราวิตกกังวล ทำให้เรา เอ่อ ไม่รู้ว่า เอ๊ะ อันนี้มัน มันใช่ไหม มันจริงไหมนะคะ ให้เรา เตือนตัวเองไว้ก่อนเลยว่าข้อมูลนั้นน่ะ เขาสร้างขึ้นมาเพื่อปั่นนะคะ ปั่นเพื่อที่จะให้ ให้อารมณ์ทางด้านลบของเราเนี่ยได้ส่งออกนะคะ ได้ส่งออกความ ความเครียด ความวิตก ความสงสัย มันเป็นพลังงานความถี่ต่ำอะค่ะ หรือไม่ก็ทำให้เรา เอ่อ เข้าใจผิดกันนะคะ เข้าใจ ผิดแล้วก็ นำออกพลังงาน ส่งออกพลังงานโดยการไปคอมเมนต์ต่อ ไปคิดต่อ ไปทำอะไรต่อที่มันทำให้เรามีความกังวลสงสัยสับสน นั่นคือให้เรารู้ไว้เลยนะคะ ว่ามันเป็นข้อมูลของทาง อ่า Deep State ของทางฝ่าย ฝ่ายมืดนะคะ ที่เขายังทำงานอย่างต่อเนื่องนะคะ คือเกมนี้มันยังไม่จบสิ้นนะคะ มันยัง มันยังสนุกสนานและเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ จนกว่ามนุษยชาติของเราเนี่ยจะคลีนเคลียร์ตัวเองได้ใน ระดับลึกแล้วก็มีจำนวนที่มันมากพอที่จะทำให้ จิตสำนึกของผู้ที่ ตกเป็นเหยื่อ ผู้ที่ถูกใช้งาน ผู้ที่ตกเป็นทาสของ ของจิตสำนึกที่มันมืดมนเนี่ย เขาได้กลับตัวกลับใจแล้วสว่างขึ้นนะคะ มันจนกว่ามันจะถึง วันนั้นนะคะ มันถึงจะมีการหยุด เกมนี้นะคะ แต่ณ ณ ตอนนี้เกมนี้มันยังต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่า ยังมีผู้ที่ ถูกใช้งานในด้านมืดเนี่ย ยัง ยังเล่นเกมอยู่ ยังเล่นเกมต่อได้อยู่ แล้วก็เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เราจะมา ช่วยกันนะคะ ช่วยกัน ถ่ายทอดข้อมูล แชร์ข้อมูล แล้วก็เตือนกัน ก็คือให้เรามีสติ มากขึ้นอีกนะคะ มีสติในการรับข้อมูลมากขึ้นอีก เพื่อที่เราจะจับตัวเองได้ทันนะคะ ว่าหากว่าเราได้รับข้อมูลมาจากแหล่งใดก็ตาม ใดๆก็ตามนะคะ ที่มันทำให้เราสับสนงุนงงวิตกกังวลกลัวนะคะ ให้เรา หยุดเสพ แล้วก็ออกจากข้อมูลนั้นทันที คือมันจะมีในลักษณะของ การแสดงใน หน้าจอของสื่อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น อ่า สื่อหลักหรือสื่อ โซเชียล สื่อ อ่า ทุก ทุกช่องทุกกระแสค่ะ ที่เป็นในลักษณะของในนามของฝ่ายแสงนะคะ ที่เป็นในลักษณะของในนามของฝ่ายแสง แต่ แท้จริงแล้วอะค่ะ คือเขาถูกครอบงำ ด้วยความมืดโดยที่เขาก็ไม่รู้ตัวนะคะ เขาไม่ได้ตั้งใจนะคะ แค่เขาไม่ ไม่รู้ตัวว่าเขาถูกใช้อยู่เท่านั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องดูแลตัวเอง เราต้องดูแลจิตของตัวเอง ดูแลสนามพลังงาน ดูแลรักษาคลื่นการสั่นสะเทือนความถี่ของตัวเราเองนะคะ ให้อยู่ใน การสั่นสะเทือนที่สูงๆ ความถี่ที่สูงๆ โดยการมีพื้นฐานนะคะ โดยการมีพื้นฐานที่เราสามารถสแกนข้อมูลต่างๆ ข่าวสารต่างๆนะคะ เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารที่มันเกิดขึ้นจริง หรือว่าเป็นข่าวสารเท็จที่ถูกสร้างขึ้นมาให้เรากลัวให้เราวิตกกังวลก็แล้วแต่ คือหากว่าข่าวสารใดข้อมูลใดที่มันทำให้เรารู้สึกว่า อ่า สั่นสะเทือนต่ำไม่โอเคแล้ววิตกกังวลอ่ะ คือให้ ให้ ให้หยุดเสพแล้วให้ออกมาจากตรงนั้นได้เลยนะคะ เพราะว่าหน้าที่หลักๆของเราคือการที่เราจะต้องอยู่ใน อ่า ร่องพลังงานที่เป็นการสั่นสะเทือนสูงๆนะคะ แล้วก็ อ่า สถานการณ์ต่างๆมันก็จะถูกสร้างขึ้นนะคะ หรือ มันเป็น อ่า สถานการณ์จริงที่ถูกเคลียร์พลังงานก็แล้วแต่ เราไม่ได้มีหน้าที่ไปวิตกกังวลและไปสร้างต่อ ไปใช้จิตสร้างต่อ แล้วก็ไป อ่า เสพ อ่า ข่าวข้อมูลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอย่างที่มีไฟไหม้ใช่ไหมคะ ไฟไหม้ที่เกิดขึ้น ที่ล่าสุด ที่อเมริกาใช่ไหมคะ อ่า หรือว่าเรื่องโดรนเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ข้อมูลที่ ถ่ายทอดออกมาแล้วทำให้เราวิตกกังวล ทำให้เรารู้สึกว่าเราถูกคุกคาม เราจะถูก อ่า เอเลี่ยนมาทำร้าย มนุษย์ต่างดาวจะมายึดโลก มาบุกโลก มาทำให้โลก เอ่อ แตกสลาย อ่า ลักพาตัวมนุษย์ไปทดลองอะไรเงี้ย หากว่าข้อมูลมัน มันไปในทิศทางนั้น แล้วมันทำให้เรากังวลวิตกและกลัวนะคะ จงหยุดนะคะ เพราะว่า ผู้ที่ตื่นแล้วนะคะ เราตื่นแล้ว เรา เรา เอ่อ อยู่ในคลื่นความถี่สูงแล้วค่ะ หน้าที่เราอ่ะไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้มาเล่นตามเกมของผู้อื่นนะคะ แต่หน้าที่ของเราคือมารักษาร่องพลังงานความถี่ของเราให้อยู่ในการสั่นสะเทือนสูง และเราก็รู้แล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นภายนอกนั้น มันคือโฮโลแกรม มันไม่จำเป็น ต้องไปรับรู้รับทราบ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปขยาย ขยายพลังงานนั้นต่อ ส่งพลังงานขึ้น ขึ้นความถี่ต่ำนั้น ต่อออกไป ให้ ให้ ให้จิตของเราสร้างในสิ่งที่เรากลัววิตกกังวลโดยที่อาจจะไม่รู้ตัว หรือว่า รู้ตัวแต่ว่าไม่สามารถหยุดในการสร้างความกลัวนั้นได้ ในรูปแบบนี้ อันนี้คืออยากจะมา อ่า ให้ข้อมูลในตรงนี้ เพราะว่าในปี สองพันยี่สิบห้า เนี้ยค่ะ มันจะมี ลักษณะเนี้ยเข้ามามากกว่าเดิม อย่างที่เราเคยเจอมาก่อน ผู้ที่ตื่น อ่า ร่วมเดินทางกันมาเนี่ย รู้ทราบดีอยู่แล้วว่าข้อมูลในอินเทอร์เน็ตตอนเนี้ย มันทวีคูณมากกว่าตอนแรกๆที่เราตื่นด้วยซ้ำนะคะ ที่มันทำให้สับสนวุ่นวาย ไม่รู้อะไรจริงอะไรเท็จ อ่า ที่ไฟไหม้เนี่ย ใครเป็นคนทำ เบื้องหลังคืออะไร อะไรเงี้ย จริงๆแล้วอ่ะ มันเป็นมายาทั้งหมดในภายนอก หน้าที่ของเราอ่ะ มันไม่ได้ มันไม่ มันไม่จำเป็นต้องไปรับรู้รับทราบในเรื่องภัยพิบัติ ในเรื่องสงคราม ในเรื่องโรคระบาด ในเรื่อง อ่า ความโกลาหล ความสับสนวุ่นวาย หรือว่า อ่า เรื่องเศรษฐกิจ เรื่องการเงิน เรื่องการเมืองใดๆ ที่ ที่มันยังคงเล่นอยู่ในมิติสาม เพราะว่ายังมี อ่า ผู้คนที่ใช้จิตร่วมกันสร้างในรูปแบบนั้นอยู่ มันก็เลยยังดำรงอยู่ แต่ผู้ที่ตื่นแล้ว แล้วก็สั่นสะเทือนสูงแล้วในจิตสำนึกที่สูงขึ้นนะคะ เรามีหน้าที่นะคะ หน้าที่ของเรานะคะ คือเราไม่ไปรับเอา เราไม่ไปเสพ เราไม่ไปต่อยอด เราไม่ไปส่งพลังงานที่ไปใช้จิตช่วยสร้างสิ่งที่เราไม่ต้องการให้มันเกิดขึ้น แต่หน้าที่หลักของเราคือโฟกัสไปในสิ่งที่เราต้องการให้มันเกิดขึ้น เราต้องการโลกใหม่ เราต้องการเปลี่ยนแปลงโลก เราต้องการโลกที่สดใส เราต้องการ อ่า โลกที่สงบสุขสันติภาพ มีแต่ความสุขความรักความ อ่า เท่าเทียมกัน เราต้องฉลาดพอที่จะใช้จิตในการที่จะโฟกัสไปในการสร้างแล้วก็สร้างข้อมูลในตัวเองเองก็ได้นะคะ ด้วยการ อ่า เข้าใจของตัวเอง แล้วก็การดาวน์โหลดจากภายในเนี่ย คือเราสามารถที่จะนำข้อมูลเหล่านี้มา คือเรา เราเสพข้อมูลที่มัน มัน มันเป็นรัก มันเป็นเรา มันสอดคล้องกับความถี่เราอะค่ะ เสพพลังงาน เสพข้อมูล เสพความรู้เหล่านี้เพื่อที่จะใช้จิตสร้างแล้วก็โฟกัสในสิ่งที่ เอ่อ เราต้องการให้มันเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่ามันอาจจะมีการ อ่า อยากรู้อยากเห็นนะคะ แล้วก็มันมีข่าวที่มัน pop up ขึ้นมาเด้งขึ้นมาแบบเยอะแยะมากมายเกี่ยวกับ เอ่อ เหตุการณ์ที่มันสับสนวุ่นวายในโลกมิติสามอะค่ะ มันจะเยอะมากขึ้นอีกมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราได้มีสติในการที่จะเสพในการที่จะรับเอาพลังงานต่างๆ ให้รู้ทันนะคะว่าสิ่งไหนที่มันสอดคล้องกับพลังงานของเรากับหน้าที่ของเราที่เป็น Starseed Lightworker ผู้ตื่นที่มาทำหน้าที่นี้มาทำภารกิจนี้ หรือว่าเราทำด้วย ด้วยใจในการที่เราสบายใจเรามีความสุขที่อยากจะ อ่า ถือแสงแล้วก็อยู่ในพลังงานที่มันมีความถี่สูงโดย โดย โดยเจตจำนงเสรีของเราเนี่ย มันสอดคล้องกับ อ่า เส้นทางของเรามั้งไหม มันสอดคล้องกับเป้าหมายของเรานี้ไหม มันสอดคล้องกับวิถีชีวิตของเรานี้ไหม หากว่าข้อมูลข่าวสารใดๆ เหตุการณ์ใดๆ ที่มันไม่สอดคล้องอะค่ะ ไม่ต้องไปรับเอา ไม่ต้องไปสนใจ ไม่ต้องไปใส่ใจ ไม่ต้องไปโฟกัสเลยนะคะ อิเล็กตรอน เราจะมี อ่า อิเล็กตรอน อ่า นิวตรอน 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 โฟตอน อิเล็กตรอน ใช่ไหมคะ ที่ ที่มันเป็นธาตุอะตอมของเราอะค่ะ แล้วตัวอิเล็กตรอนที่ครูเคยเล่าไปแล้ว คือคนที่ติดตามมาจะรู้นะคะ อิเล็กตรอนที่มันไปโฟกัสแล้วมันจะสร้างภาพขึ้นมานั้นน่ะ มันก็คือเป็น เป็นจิตโฟกัสนะคะ ที่ ที่มันสร้างภาพขึ้นมานั้นน่ะ เรา จงฉลาดรู้ทันตรงนี้ว่าเราอย่าไปโฟกัสในสิ่งที่เรา ไม่อยากให้มันเกิดขึ้น ที่เราไม่ต้องการนะคะ จงใช้อีกขั้วหนึ่งก็คือโฟกัสเฉพาะสิ่งที่เราต้องการ เฉพาะ ข้อมูลที่มันทำให้เราสว่างไสวตื่นรู้แล้วก็ยกระดับพัฒนา เราขึ้นไปในอีก อีกขั้นหนึ่ง นี่ปี สองพันยี่สิบห้า นี้เป็นทางแยกสำคัญมากๆเลยนะคะ ที่จะคัดกรองคนด้วยนะว่า เราจะสามารถฝึกฝนตัวเองนะคะ เราจะสามารถ ตัดสินใจเลือกเส้นทางของของเราอะในเส้นไหนเนี่ย ด้วยสตินะคะ ด้วยสติที่เราจะรู้ทันในการเสพข้อมูลในการ ใช้จิตสร้างสรรค์ ใช้จิตสร้างรูปแบบชีวิตของเราว่าเราจะไปในทิศทางไหน ไปในเวไหนนะคะ หากว่าเรา มีสติไม่เพียงพอ ฝึกสมาธิไม่พอ สงบนิ่งไม่พอนะ มันอาจจะหลงไปในทิศทางตรงกันข้ามกับสิ่งที่เป็นแสงก็ได้นะคะ อันนี้คือมาเตือนสติ ให้รู้ทันนะคะว่าปี สองพันยี่สิบห้า เนี้ยมันจะอยู่ในรูปแบบไหนเท่านั้นเอง ไม่ได้ให้กลัวนะคะ เพราะว่าคนที่ตื่นแล้ว ทุกคน รู้แล้วว่าความกลัวมันคือ อ่า พลังงานที่มันอาศัยอยู่ในมิติที่สาม แต่หากว่าเรายกขึ้นมาแล้วเนี่ย ความกลัวนั้นน่ะ มันคือภาพมายา มันคือภาพลวงตา ความกลัวมันไม่ได้มีอยู่จริงนะคะ ความกลัวมันคือเป็นการสร้าง สร้างขึ้นมาเท่านั้นเอง มันเป็นการ สร้างจากพลังงานมวลรวมของ อ่าผู้ที่ ถูกใช้งาน ถูกใช้งานที่เป็นพลังงานด้านมืดนะคะ ที่สร้างขึ้นมาให้ ให้ ให้เรากลัวเท่านั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นให้มีสติรู้ทันในตรงนี้นะคะ ก็ออกมาเตือนกันนะคะ มาบอกกันมาแชร์กันนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วเราจะได้เตรียม เตรียมรับมือนะคะ ว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเนี่ย เราต้องมีสติในการคัดกรองคัดแยก การเสพข้อมูล การเข้ากลุ่มเพื่อน การมีบทสนทนา การอยู่ในสังคมต่างๆ เราต้องใช้สติให้มาก อะไรที่มันสอดคล้องกับ รักกับแสงนะคะ เราก็ไปในทิศทางนั้น แต่ถ้าอะไรที่มันอยู่ในทางตรงกันข้ามเนี่ย คุณก็ใช้ฟรีวิลของคุณนะคะ เจตจำนงเสรีของคุณตัดสินใจ เลือกทางเดินเองแล้วกันว่าคุณจะเลือกอยู่ในเส้นทางไหน ใน ในกลุ่มไหน ในสังคมไหน ในรูปแบบไหนในข้อมูลไหนนะคะ ก็ อยู่ที่ตัวคุณเลือกแล้วกันนะคะสำหรับวิดีโอนี้ลาไปก่อนเจอกันวิดีโอถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ